ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผมสมขุนคนหน้าหมีเช่นเคยนะครับ มาอยู่ที่เกมแมวนรกนะ เม้นกันมาจังเลยว่าแมวนรกหน่อยพี่แมวนรกหน่อยพี่เนี่ยผมจัดให้เลยงบ 70,000 เนาะๆเนี่ยดูดิจะล่วงหรือขาดทุนได้ขาดทุนก็รับผิดชอบผมด้วยนะผมบอกก่อนคอนเมนต์นะ แม่เอาผมมาฆ่าหรือไงมาเล่นแมวนรกเนี่ยคุณ อยากรู้จริงๆคุณเอาผมมาฆ่าเหรอ อุ้ยไม่น่าจะได้ฆ่าแล้วนะเปิดมาเงี้ยนะ ติดอ่างหน่อยนึงนะผมบอกก่อน <laughs> ลิ้นลวนช่วงนี้ลิ้นลวน10คุณผู้ชมถึงกับเงียบเลยนะผมบอกก่อน เจออย่างนี้นะโอ้โห เล็ดมากเธอมันอีนางตอแหลจริงๆฮะ ปึ้ม ปึ้มน้อย เอ้อุ้ยช็อตนี้ งาม110 บาท110 บาทพูดเบาๆนะเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินว่า110 บาท โดนไปเต็มหน้าว่า110 บาทโอ้ยกูจะบั่นทอนจิตใจเหลือเกินนะช็อตอย่างนี้แล้วผมจะร้องไห้คุณผู้ชม หนีไปนอนเลยเจออย่างนี้แล้วโอ้ จะรู้อ่ะได้อยู่เจมา เอ้าไม่ไปซูชิวะ โอ้โหแม่งกูคิดว่าจะได้ซูชิกูแล้วเอ้ากองงานบวช อาจจะลิ้นรัวๆนิดนึงนะบอกก่อนลิ้นไม่ค่อยดีช่วงนี้ <laughs> โอ้ยคิวดูดิคุณผู้ชมใครมิ้นนะโหใครมิ้นวะ เลือกเกมได้ดีมากเลยนะ ไม่ได้ว่านะบอกเกมดีนะเนี่ย มาดีกินแต่เต็มหน้าเต็มหน้าแต่เอางบมา 73,000 ตอนนี้เหลือ 72,000 อะ รับชะ <laughs> คุณผู้ชมดูนะใครเม้นมารับชะตาด้วยนะผมบอกก่อน ผมมาฆ่าหรือยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจนะคุณผู้ชมนะ เอา อ่ะ ผมนานๆเงี้ยให้แน่นอนคุณผู้ชม ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้พูดถือว่าลืมไปซะ เห็นไหมผมบอกแล้วหมุนนานๆน่ะมันให้โอ้โห แต่ให้แค่ทีเดียวเท่านั้นแหละ เอาคูณ2ไปหนึ่งที10 บาทโอ้โห เนาะ เดี๋ยวไปฟ้อนหน้าห้านเลยกูเจออย่างนี้แล้ว10 บาท10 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 บาทเนี่ย ชอบใจเลยคุณผู้ชมแม่ บั่นทอนจิตใจปั่นสล็อตเนี่ยคุณผู้ชม มาอีกทีอุ้ยกองบัวนาค เอาเรื่องอยู่นะแพงนะเนี่ยขนาดแค่เนี้ยแพงเอาเรื่องอยู่ได้100 กว่าบาทเลยนะ แม่10 บาทแท้ๆ10ก็10 บาท11ก็11 บาทมั้งนี่กูว่านี่มี100มาไหมเนี่ยอยากเห็นจริงๆว่าโธ่ อุ้ยบวกคูณอย่างนี้ไม่ใช่บวกคูณ โอ้ยคิดว่าจะเยอะไม่มีต่อให้กูมั่งหรอไอพี่ชายไอทีด ไอแมว ไอ ไม่เข้า scatter ไอ้กูนะกูเรื่องเลยนะกูบอกก่อนแมวจับแม่งปล่อยวัดให้หมดเลยและสำหรับคนที่เม้นมานะรับชะตากรรมให้ผมด้วย ตอนนี้เหลือ 70,000แล้วหายไปแล้วนะ แม่อู้ยตกใจคิดว่ามันร่วงมาทีเดียว2 ตัวโหกำลังจะโยเฮ่เลย กำลังจะชมผู้เม้นมาเนี่ยแม่ เม้นคนเม้นนี่ดีดีดิเอาผมมาเจอกับอะไรนี่เจอกับแมวแล้วผมต้องมาเลี้ยงแมวจริงๆแล้วแมวต้องเลี้ยงผมอ่ะ โอ้โห450นะเจอช็อตนี้ไม่ใช่650ใดๆทั้งสิ้นมันคือ450 CBR ไม่มีหรอกนะผมพูดไปงั้นนะคุณผู้ชม เริ่มจะออกหลุดนอกเฟรมอีกแล้วเอาล่วงมา2 ตัวล่วงมา2 ตัว10 บาทล่วงมา2 ตัว2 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 ตัว ผมอาจจะพูดคำเร็วไปนิดนึงนะผมบอกก่อน อาจจะย้ำเยอะไปหน่อย ทนฟังให้ได้นะคุณผู้ฟัง แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย ไอเม้นวะ เอา คุณครับคนเม้นน่ารักมากเลยคนเม้นน่ะโอ้โห แม่งเอ้ยเข้า free spin นี่ผมเฉยอย่างเงี้ยโห เกินไปเปล่าอีหนู ไม่รู้หรอเป็นผู้หญิงผู้ชายแหม ต้องเป็นผู้หญิงอยู่แล้วคนที่เม้นน่ะถูกไหมคุณผู้ชม เอา โอ้มาแต่คูณนะคูณอันเดียวเนี่ยนะ มาอยู่10 10มันอยู่ห่าง ขาดไปนู่นนิดเดียว เคช่องแรกเคช่องเคช่องสองเคช่องสอง เคช่องสอง เคช่องสองไอ้ห่า บอกว่าเคช่องสองนี่มึงกลับไปให้กูเลยไงไอ้เพื่อน โอ้ยกูจับปล่อยวัดเลยนี่ อุ้ยขาดคิวอีกแล้ว โอ้ยตัวคูณก็มีแค่คูณ4แล้วจะหมดอยู่แล้วเนี่ย โอ้ตาย โอ้มึงให้กูแค่815 บาทเนี่ยนะเพื่อนโอ้ได้เจอยู่สวยเค เจริญ สิบที่855โอ้โหกูบั่นทอนจิตใจอีกแล้ว วันนี้ผมสมคุณคนหน้าหมีขอกราบลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับผม